สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผักเสี้ยนดองกันนะคะ ผักเสี้ยนกัน อันนี้ผักเสี้ยน2 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างน้ำแล้วก็เลือกก่อนนะคะ นี่ตัดมาอ่อนๆเลยนะ ล้างลูบใบเขาให้สะอาดนะคะ ลูบหลายๆรอบหน่อย เดี๋ยวขอเวลาล้างผักเสี้ยนแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปแช่น้ำเกลือกันนะคะ เกลือนะคะ ใช้เกลือเม็ดนะคะ ที่สำหรับดองผักอะค่ะ เป็นเกลือเม็ดนะคะ อันนี้ถุงนี้ประมาณเท่าไหร่2 กิโลอะตอนนี้เหลือประมาณสักครึ่งกิโลได้ ใส่พอประมาณนะคะ ใส่ประมาณนี้ละลายน้ำกรองนะคะ เดี๋ยวเรียงผักใส่ถังให้เรียบร้อย แล้วก็เอาน้ำเกลือเทใส่ให้ท่วมเลยนะคะ ใส่ให้ท่วมเลย
ああ、わかんないな。
ใส่น้ำท่วมแล้วนะคะ แล้วก็ปิดเขาไว้นะคะ เนี่ย แล้วก็มัดให้แน่น
はい。
ทับให้เขาจมนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้2 คืนนะคะ เอาไว้2 คืนแล้วเดี๋ยวเรามาล้าง น้ำทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะดองน้ำซาวข้าวนะคะ
こっちを出さなければいい。それで。
ดองน้ำเกลือครบ2 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างให้สะอาดเลยนะคะ ให้เหม็นเขียวหมดไปอ่ะ ให้ความเหม็นเขียวของผักหมดไป แล้วเราก็จะดองน้ำซาวข้าวนะคะ ล้างน้ำเกลือให้สะอาดแล้วก็ชิมดูว่าเขาเค็มดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราแช่น้ำเกลือไว้ สวยๆเลย ล้างคั้นน้ำให้สะอาดนะคะ ให้ผักที่เหม็นเขียวออกให้หมดนะคะ ให้น้ำมันใสนะคะ สังเกตดูได้ถ้าน้ำที่เราคั้นมันใสก็แปลว่ามันได้อะค่ะ สัก 2-3 น้ำ 4 น้ำอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ น้ำเขาจะใสเลยนะ ต้องคั้นให้มันใสจริงๆนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยว ผักมันจะหืนไม่อร่อยนะคะ ทำอย่างนี้จนหมดเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วเรียงใส่ถังนะคะ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ให้แน่นๆ แล้วก็เรียงใส่ถังให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำดองมาใส่นะคะ น้ำดองมาใส่ ทิ้งไว้ 2-3 วันก็เปรี้ยวแล้วค่ะ ถ้าใครชอบชูรสก็ใส่ชูรสนะ แต่ว่าสูตรนี้พัดไม่ได้ใส่ชูรสนะคะ เทน้ำดองใส่แล้วนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดไว้นะคะ เดี๋ยวอีก 2 วันก็ทานได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูผักเสี้ยนดองกันนะคะ ดองน้ำซาวข้าวไว้เท่าไหร่ 3 วันแล้ว 3 วันแล้ว ช่วงนี้อากาศร้อน น่าจะเปรี้ยวดี โอ้ สีสวยมาก สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ สีสวยน่ากินมากเลยค่ะ